ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ในวันเสาร์แบบนี้เราได้ร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของวีรบุรุษผู้กล้านะคะ รวมไปถึงสงครามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ หรือว่าสงครามโบราณที่ผ่านมา แต่ในวันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการพัฒนานะคะ การปลูกฝังน้องๆเยาวชนค่ะ กับค่ายเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาตินะคะ ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งมีการจัดขึ้นค่ะ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณพิริยา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะต้องบอกว่าการที่ประเทศของเราหรือว่าชาติของเราเนี่ยจะพัฒนาขึ้นไปได้เนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆนะคะ ในเรื่องของการปลูกจิตสำนึกต่างๆ วันนี้ค่ะเราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ถึงค่ายเยาวชนที่ผ่านมาเรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ทางผมเองแล้วก็ทีมงานของกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะ
ก็ได้เดินทางไปทำการอบรมเยาวชนในโครงการเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติ
อืม
ที่ราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ค่ะ
จุดประสงค์หนึ่งก็คือนำเอาเรื่องของประวัติศาสตร์ อย่างที่ได้เคยคุยกับคุณพิรยาในรายการของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปเผยแพร่ให้กับน้องๆ แต่ว่าค่ายเยาวชนของทัพไทยเนี่ยหลายคนพอเห็นบอกว่าเอ้ยเป็นค่ายของทหารมา ก็จะติดภาพนะครับนึกเป็นภาพแบบสมัยก่อนว่ามีทหารไปอบรมก็ลักษณะคล้ายๆกับค่ายลูกเสืออะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยค่ายที่ผมนำมาใช้ในครั้งนี้เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนมาได้ประมาณ สี่ห้า ปีละตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดโควิดด้วยซ้ำไปนะครับ เราปรับเพื่อให้ทันสมัยอย่างเช่นมีหลักสูตรที่อยู่ในสี่วันเนี่ยนะครับคุณพิรยา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการบอกเด็กๆนะครับ ตั้งแต่เข้าค่ายเลยว่าค่ายนี้จะแตกต่างนะครับ คือเพื่อให้เด็กๆเนี่ยลืมภาพของค่ายทหารออกไปก่อน
อืม
นะครับ ไม่มีการขัดฉากนั่งแบบเป็นทหารทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ก็คือทานข้าวกันตามสบาย แล้วก็ปลูกฝังเรื่องของการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเริ่มต้นก่อนเลย บอกเด็กๆก่อนเลยนะครับ คือค่ายเนี่ยศูนย์กลางของค่ายหรือว่าที่เรียกว่าจุดศูนย์ดุลของค่ายเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ที่เด็กนะครับ คือสิ่งที่เด็กอยากจะรู้นั่นแหละที่เราจะนำไปบอก ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะบอกนะครับ แต่เราจะนำสิ่งที่เด็กอยากรู้ไป
ค่ะอืม
นะครับสิ่งแรกก็คือเรื่องของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เด็กๆจะเรียนรู้นะครับที่จะอยู่รอดในโลกของ เอ ไอ โลกของ Artificial Intelligence ปัญญาประดิษฐ์นะครับซึ่งณวันนี้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกเรียกว่าเปลี่ยนกันเป็นวินาทีเลยไม่ใช่ว่าเปลี่ยนกันเป็นวันหรือเปลี่ยนเป็นอาทิตย์
อืม
แต่เปลี่ยนเป็นวินาทีเลยนะครับรถไฟฟ้ามาเราจะเห็นทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากโควิด สิบเก้า มาเนี่ยนะครับแต่ก่อนนี้เราก็จะมีความคิดว่าเราน่าจะมีการเรียนออนไลน์อีกสักสามปีถึงจะพร้อมพอโควิด สิบเก้า มาทันทีครับสัปดาห์หน้าเราคงจำกันได้ที่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ
ค่ะ
เรียนออนไลน์กันภายในสัปดาห์นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ
ค่ะ
มาจนถึงเรื่องของยูเครนรบกับรัสเซียมันส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อาหารต่างๆเรื่องของพลังงานวิกฤตต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าเรามองใกล้เข้ามาอีกก็จะเห็นลาวบ้านเราณวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆใกล้เคียงกับศรีลังกาเข้าไปทุกที
ค่ะ
ฉะนั้นนี่นะครับคือสิ่งที่เราจะไปบอกเด็กๆนะครับประกอบกับการเล่นเกมค่ายเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติเนี่ยหรือที่เราเรียกกันโดยติดปากว่าเยาวชนกองทัพไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเป็นค่ายในลักษณะของเล่นผสมเรียนเรียนผสมเล่นนะครับเช่นเมื่อคุยกันแป๊บเดียวเสร็จปั๊บเราจะให้น้องเนี่ยเล่นกิจกรรมทันทีเลยครับ
อืม ค่ะ
เช่นเอาตะเกียบแจกให้หนึ่งคนคนละหนึ่งอันนะครับเรียงแถวหันหน้าเข้าหาเพื่อนเป็นแถวยาวนะครับแล้วก็ให้วางแผนตะเกียบหนึ่งอัน
อืม ค่ะ
ปรึกษากับเพื่อนข้างหน้าเป็นแถวไปทำยังไงจะลำเลียงลูกปิงปองไปให้ถึงข้างหลัง
อืม
ให้มากที่สุดนะครับแถวคู่ไหนไปเป็นแถวยาวไปเนี่ยได้มากที่สุดแถวนั้นก็ชนะ
อืม
ให้เขาใช้ความคิดสร้างสรรค์ในค่ายเนี่ยเราจะบอกครูบอกอาจารย์ว่าให้น้องคิดเองนะครับอาจารย์ไม่ต้องบอกน้อง
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องตัดสินใจเองว่าน้องจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับมีตะเกียบแค่อันเดียวนะครับไม่ใช่หนึ่งคู่
อืม
หนึ่งอันเท่านั้นแต่ตะเกียบไม่ต้องอยู่ในมือน้องตลอดจะสานเป็นเปลจะสานเป็นรูปกากบาทกับเพื่อนนะคะเป็นสามคนจะตีเป็นกากบาทสี่คนทำยังไงก็ได้ลำเลียงลูกปิงปองไปข้างหลัง
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าลูกปิงปองเนี่ยหล่นลงพื้นห้ามหยิบนะครับต้องเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
เด็กก็จะได้เรียนรู้และจะสอนให้เด็กเนี่ยใช้แนวความคิดสร้างสรรค์ตลอดเวลา
ค่ะ
มีอยู่เกมเกมหนึ่งครับคุณพิรยา
อืม
อยากให้คุณพิรยาไปเห็นนะครับ
<chuckles> เป็นยังไงคะ?
แล้วจะมี
ค่ะ
เป็นให้เด็กเนี่ยล้อมวงนะครับเด็กจะแบ่งออกเป็นสิบสองสีสามร้อยคน
โอ
นะครับสามร้อยคนเนี่ยแบ่งเป็นสิบสองสีประมาณสีละยี่สิบห้าคน
้ ค่ะ
ให้ล้อมวง
ค่ะ
เราจะเอาเมล็ดพันธุ์นะครับตะกร้าเบ้อเร่อเลยนะครับคุณพิรยาประมาณ
อืม
กระจาดหนึ่งเลยนะ
ค่ะ
มีทั้งถั่วเขียวมีทั้งเม็ดงาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับประมาณหก
อืม
เจ็ด แปดชนิดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
รวมอยู่ในตะกร้าเดียวกันเราให้เวลาเขาห้านาทีครับ
อืม
ให้ยี่สิบห้าคนเนี่ยแยกเมล็ดพันธุ์นั้นออกให้เป็นชนิดเดียวกันให้ได้
ค่ะ
กลุ่มที่ชนะนะครับเรามีรางวัลให้นะครับ
อา
มีเงินห้าร้อยบาทบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าต้องบอกอาจารย์ของโรงเรียนนะครับว่าให้เด็กคิดเอง นะ
ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มเป่านกหวีดปึ๊บปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเด็กนะครับทั้งยี่สิบห้าคนเพราะมีกติกาข้อหนึ่งคือหนึ่งคนไม่ช่วยกลุ่มนั้นแพ้ฟาวเลย
อืม
คือยี่สิบห้าคนเนี่ยใครนั่งเฉยๆหนึ่งคนเนี่ยไม่ช่วยเนี่ย
อ๋อ
กลุ่มนั้นแพ้ฟาวเลย
ต้องร่วมมือร่วมใจกันอืม
นะครับไม่ได้ไม่มีสิทธิ์
ค่ะ
นะครับถึงแม้จะเสร็จก่อนก็แพ้ฟาวเพราะว่ามีหนึ่งคนที่ไม่ทำอันนี้ก็คือเป็นการที่พยายามผลักดันให้เด็กทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพราะเราไปค่ายทุกค่ายนะครับเราจะต้องเจอบางคนที่แบบไม่เอาอะไรเลยนะครับ
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ ค่ะ
ใครจะบรรยายใครจะเล่นอะไรกันฉันขอนั่งคนเดียว
อืม
แต่ถ้าเกิดค่ายเนี่ยถ้าเขาทำเนี่ยเพื่อนทั้งยี่สิบสี่คนที่เหลือจะหันมามองเขาคนเดียวเลยเพราะว่ารางวัลมันเป็นทั้งขนมมันเป็นทั้งเงินเป็นทั้งอะไรต่างๆและภายในห้านาทีซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นขีดจำกัดนะครับ
อืม ค่ะ อืม
กระจาดเรื่อยๆเนี่ยมันถ้าเป็นปกติเรานั่งทำเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีครับ
ค่ะ
พวกเราเคยทำกันเองนะฮะแยกเมล็ดเขียวเมล็ดข้าวสารเมล็ดงาเมล็ดถั่วดำเมล็ดข้าวส่วนเม็ดถั่วเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แยกออกจากกันเนี่ยมันจะใช้เวลาแต่เชื่อไหมครับว่าที่ราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสองเนี่ยห้านาทีครับทำได้หมดเลยนะครับแต่ว่ามันก็มีกลุ่มที่เสร็จก่อนแต่แบบคู่ขี้มากเลยครับคือเพราะถ้ากลุ่มไหนเสร็จก่อนเราจะให้เขาตบมือ
อืม อืม ค่ะ
เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะครับไล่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 
อ๋อค่ะ
ไม่เหมือนกับบางโรงเรียนในเบือบางจังหวัดเนี่ย
อืม
บางจังหวัดเนี่ยห้านาทีเนี่ยจะเสร็จประมาณสี่ทีมแต่ว่าประชายี่สิบสองเนี่ยนะครับห้านาทีนี่เสร็จเกือบหมดเลยครับเรียกว่าสิบกว่าทีมเนี่ย
อืม โอ้ ค่ะ
นะฮะเร็วมากครับคือแบบ
อืม
พี่เลี้ยงหรือว่าครูฝึกที่อยู่ด้วยกันยังบอกโอ้โห hard มาก hardcore มาก
<chuckles>
คือเด็กนี่เทเมล็ดพันธุ์ลงบนพื้นนะครับพื้นห้องประชุมเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็แบ่งคราวนี้พอเรารู้ว่าเด็กเนี่ยสามารถวางแผนได้เราก็จะถามละคราวนี้เราจะเดินถามตามกลุ่มละอ้าวสีเหลืองทำไมมีเสร็จก่อนเป็นอันดับหนึ่งในสีเหลืองก็จะมีคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ยเป็นผู้นำในการวางแผนเช่นสีของหนูล่ะคะสีของหนูคือทุกคนแยกเม็ดใหญ่ก่อน
อืม อืมค่ะ
เม็ดเล็กเอาไว้ทีหลังนะอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เอ้ยนี่เป็นความคิดที่เด็กเขาคิดขึ้นมาเอง
อืม อา
ใช่ไหมฮะ บางกลุ่มบอกว่าให้ช่วยกันแยกนะครับแบ่งกองจากกระจาดเนี่ยแบ่งออกเป็นสิบยี่สิบห้ากองเลยแล้วแยกกันออกไปเลยยี่สิบห้าคนไปอยู่มุมกระจายออกไปแล้วนั่งแยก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 ออกไป
อืม
แล้วเอาที่แยกมารวมกันอย่างเงี้ย
อืม
เราจะได้เห็นว่าโอ้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็มีความคิดสร้างสรรค์
ค่ะ
แล้วเราก็จะมาสรุปว่าในโลกอนาคตเนี่ยโลกศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีถูกไม่มีผิดอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับคุณปิยา
อืม ค่ะใช่
คุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ที่จะประสบความสำเร็จที่คุณจะสามารถทำภารกิจได้สำเร็จมันก็เหมือนกับอะไรครับเหมือนกับเด็กบางคนอายุยี่สิบอายุสิบกว่ากลายเป็นดาว
ค่ะ อืม อา
ติ๊กต็อก
อา
มีรายได้มากมาย
ใช
ใช่ไห่มครับบางคนเนี่ยอายุสิบขวบมีรายได้จาก
ใช่ค่ะสมัยนี้อืม
YouTube สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็จะสรุปให้เขาฟังว่า
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยรุ่นผมเนี่ยรุ่นคุณพีรยาเนี่ย
ค่ะ
ความสำเร็จมันไม่มีทางลัดใช่ไหมเราจะต้องโอ้โหกระเสือกกระสนนะครับต้องขยันขันแข็งคนรุ่นอายุสามสิบสี่สิบห้าสิบเนี่ยความสำเร็จมีอยู่อย่างเดียวครับคือคุณจะต้องไต่
ใช่
บันไดขึ้นไปไต่หน้าผาขึ้นไปกว่าจะสำเร็จอายุสี่สิบห้าสิบอย่างเงี้ยแต่สำหรับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขามีอุปกรณ์ต่างๆเขามีคอมพิวเตอร์เขามีอินเทอร์เน็ตมีโลกออนไลน์มีสื่อออนไลน์เพียงแต่ว่าเราต้องใช้ให้ถูกนะครับเราก็จะสอนเข้าไปเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมีอยู่คลาสหนึ่งครับคุณพิรยา
ค่ะ
เราเรียกว่าคลาสสอนทำคอนเทนต์ออนไลน์
อื
อ่า
มแหม
ผมเนี่ยเป็นคนสอนเอง
เหรอคะอืมค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับยอด subscribe อยู่ที่ห้าแสน
อ๋อ โอ้
ห้าแสน sub เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะสอนเราก็จะเปิดตัวเลยว่าอ่ะคุณรู้ไหมเนี่ยที่มาบรรยายที่เล่นอยู่กับพวกหนูเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
แยกเมล็ดพันธุ์ตะเกียบปิงปองเนี่ย
อา
คนคนนี้คือยูทูบเบอร์
อ๋อ
เด็กก็จะหูหึงเลยเฮ้ย
ค่ะ
ยูทูบเบอร์มาสอนด้วยเหรอเนี่ยใช่ไหมครับ
อา เป็นความใฝ่ฝันของเด็ก
แล้ว
ๆ นะคะ เดี๋ยวนี้ค่ะอืม
ใช่ครับเราก็จะกระจายเลยครับคราวนี้ครูที่อยู่รอบห้องทุกคนเราเตรียมไปหมดแล้วนี่ นะครูสี่คนนะครับก็จะตั้งโต๊ะปอกมะละกอโต๊ะนี้ปอกมะละกอมะละกอสี่ลูกสี่มุมอีกชุดหนึ่งปอกมะม่วงอีกชุดหนึ่งครูก็ต่อไม้ไม้จังก้านะครับไม้เป็นแท่งๆๆอีกสี่คนเราจะต้องเอาพวกหนูทุกคนกระจายกันออกไปถ่ายครูเป็นการทดสอบในห้องเรียนเลยครับเราสอนถ่ายเลยครับสอนแพนซ้ายแพนขวาแพนล่างแพนบนสอน
อืม
zoom in zoom out นะครับสอนภาพ long shot medium shot ภาพ close up นั่นแหละหนึ่งชั่วโมงเด็กได้ทำตรงนั้นเลยนะครับพอเสร็จปั๊บเบรกมะละกอที่ครูเขาปอกแตงโมที่ครูเขาปอกมะม่วงที่ปอกเอามาตั้งกลางห้องกินครับพอถึงเวลาพักพอดีกินแตงโมกินมะละกอกินมะม่วงที่ครูเขาปอกให้เป็นสิบลูกเนี่ยนะครับเด็กสามร้อยคนก็ได้เวลาพักก็กินกันเลยพอเสร็จกลับเข้ามาปั๊บเราก็จะสอนการตัดต่อนะครับใช้ KineMaster แต่มีเด็กบางคนยกมือครูขาใช้โปรแกรมอื่นได้นะบอกโอ้ได้เลยหนูอยากใช้อะไรก็ได้
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วผมจะสอนเขาว่าไม่เอาแบบที่ว่าเหมือนกับเป็นกล้องคือผมให้เขาทำให้โจทย์เขานะครับแล้วมีการประกวดด้วยรางวัลที่หนึ่งได้ห้าร้อยบาทนะรางวัลที่สองได้สามร้อยรางวัลที่สามได้สองร้อยให้ทำคลิป
อืม
YouTube ความยาวหนึ่งนาทีครึ่งถึงห้านาทีห้ามเกินห้านาทีหัวข้อราชประชานุเคราะห์ของฉัน นะครับ
อืม
แต่ว่าไม่เอาแบบเดินเข้าโรงเรียนมาแล้วสวัสดีค่ะขอต้อนรับไม่เอาผมบอกผมไม่เอาแบบนั้น
ค่ะ อา อืม
แล้วผมก็ฉายคลิปผมเคยทำให้ดูนะครับวิ่งเข้ามาที่โรงเรียนเลยครับวิ่งเข้ามากระโดดเข้ามาเลยผ่านหน้าป้ายราชประชายี่สิบสอง
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็บอกว่ายินดีต้อนรับค่ะเอามือมาตบที่กล้องให้ใช้มือถือนะครับเป็นตัวกล้องถ่ายเพราะผมจะสอนเขาว่า
ค่ะๆอืม
หนูไม่ต้องลงทุน
อืม
หนูไม่ต้องไปซื้อกล้องมือถือในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามเนี่ยปัจจุบันมันคือกล้องที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับมีการสั่นมีระบบซูมมีอะไรต่างๆครบเลยงั้นพวกหนูไม่ต้องกังวล
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับไม่ต้องลงทุนไมโครโฟนหนูไม่มีใช้ไมค์มือถือนี่แหละนะครับไมค์ที่มันติดกับกล้องโทรศัพท์นี่แหละ
ค่ะ อืม
ลองดูตะโกนยังไงมันก็เข้านะครับสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ราชประชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเราก็ให้เด็กตัดต่อตัดต่อก็คัดชนคัดชนนะครับวิ่งวิ่งวิ่งนะผมจะสอนให้เด็กทำแบบเพราะว่า YouTube เนี่ยหรือว่า Facebook Fanpage เนี่ยผมจะสอนเด็กนี่ว่าคนเนี่ยจะมีสมาธิดูอยู่ในช่วงสามวินาทีแรก
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นสามวินาทีแรกเนี่ยเราต้องเอาผู้ชมให้อยู่
อืม
นะครับเพราะว่าในขณะที่คนดู YouTube เราเนี่ยมือเขาเนี่ยก็เลื่อนดูคลิปต่างๆที่อยู่ข้างล่างไปด้วยถ้าเรายืดยาดอืดอาดคนนี้เขาก็เปลี่ยนไปดูคลิปใหม่ทันที
ค่ะ อา
ฉะนั้นเด็กก็ทำตามที่ผมบอกครับคือเราสอนให้เด็กคิดนอกกรอบทำ YouTube ทำสื่อออนไลน์นอกกรอบ
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เขาทำในกรอบ
อืม
ถ้าเด็กทำนอกกรอบได้เนี่ยโรงเรียนก็จะดึงเด็กเข้าไปทำในกรอบได้
อา
ฉะนั้นเด็กก็จะได้ทั้งนอกกรอบทั้งในกรอบถูกไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเด็กทำในกรอบสอนเด็กทำในกรอบเนี่ยเด็กจะคิดนอกกรอบไม่ได้ใช่ไหมเด็กก็จะมาถึงก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่ค่ะ
เด็กมันก็จะคิดแต่ในกรอบ
ค่ะ
มันก็จะนึกไม่ออกว่านอกกรอบมันจะทำยังไงผมก็จะสอนเพราะว่าผมเอาโดรนไปด้วย
อืม ค่ะอืม
ผมจะมีภาพโดรนมุมสูงเนี่ยประมาณยี่สิบนาทีนะครับตัดเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตให้แล้วเอาใส่ลงไปในห้องไลน์รวมแล้วผมจะบอกเขาว่าหนูไปโหลดเอามุมสูงโรงเรียนของหนูเนี่ยพอผมไปถึงวันแรกผมถ่ายเก็บไว้ให้ก่อนเลยเด็กก็จะเห็นภาพมุมสูงของโรงเรียนตัวเองไปภูคงภูเขาถ่ายหอประชุมถ่ายตึกอำนวยการเด็กก็จะเอาภาพเนี้ยไปประกอบกับคลิปที่ตัวเองวิ่งเข้ามาใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นคลิปเนี่ยภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยแล้วเราก็จะให้เวลาเด็กนะครับตลอดค่ายสี่วันเนี่ยเอาไปตัดต่อตอนกลางคืนนะลูกนะหรือว่างๆหนูก็ไปตัดต่อตัดคัดชนคัดชนคัดชนนะแล้วแตกช็อตนะอย่าไปแช่เป็นนาทีนาทีคนมันหนีหมดนะหนูวิ่งเนี่ยถ่ายหน้าหนูมั่งถ่ายมือหนูวิ่งเสร็จสลับไปวิ่งถ่ายเท้าตัวเองถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหลังวิ่งไปอะไรเงี้ยเราก็จะสอนเขา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับสรุปแล้วเนี่ยพอเด็กส่งมาวันสุดท้ายเนี่ยครับ
ค่ะ ผลเป็นยังไงคะ?
เราทึ่งมากเลยนะครับคือเด็กคิดไปไกลกว่าที่เราคิด
อืม อา
คือเด็กไม่ได้วิ่งเข้าโรงเรียนธรรมดาแต่เด็กที่ราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสองเนี่ยเขามีถึงหกชนเผ่า
อ๋อ
มันมีกะเหรี่ยง มีม้ง
ค่ะ
มีลีซอมีลาหูมีไทยใหญ่เรียกสักอย่างผมจำไม่ได้
อืม
เขาแต่งชุดประจำเผ่าของเขาครับคุณพีรยา
โอ้ น่ารักจังเลย
วิ่งเข้าโรงเรียนฮะ
เหรอคะอืม
แล้วถ่ายจากด้านหลังแล้วมาสลับอินเสิร์ตข้างหน้าแล้วก็มายืนอยู่หน้าป้ายราชประชายี่สิบสองเราเห็นนี่แบบโอ้โหคลิปเนี้ยที่หนึ่งแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยที่เราเห็นแล้วแบบแล้วก็เป็นภาพมุมสูงที่โดรนที่ผมเอาไปให้เขามาแตกช็อตแตกช็อตแตกช็อตแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งคือวิ่งแบบพาไปชมตึกอาคารเรียนของเขา
อืม เออ เออค่ะ อืม ค่ะ
แผนขึ้นไปดูธงชาติ
โอ
โอ้โหแบบ
้
คือชนะใจคณะกรรมการเลยนะครับผมก็เอาอาจารย์โรงเรียนวัยรุ่นวัยรุ่นนะคนหนึ่งมาเป็นกรรมการทีมงานผมวัยรุ่นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกรมกิจการพลเรือนทหารเนี่ยอีกหนึ่งคนต้องเป็นวัยรุ่นนะไม่เอาแบบที่สี่สิบห้าสิบไม่เอานะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไม่เข้าใจเด็กไงใช่ไหม
ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องอายุประมาณแบบยี่สิบห้าสามสิบเนี่ยจะเข้าใจแล้วว่าเด็กเขาถ่ายตรงเนี้ยเขาต้องการสื่ออะไร
อืม ค่ะ
นะครับก็ให้ไปคุยกันเองผมไม่เกี่ยวครับเพราะผมแก่แล้วไง
อืม
ผมก็ให้เด็กวัยรุ่นอาจารย์วัยรุ่นไปคุยกันแล้วก็ไปคุยกันโอ้เด็กส่งมาประมาณเกือบยี่สิบคลิปนะ
อืม ค่ะ โอ้โฮ
นะครับ ก็ตัดสินมาได้สามคลิปโอ้โหสุดยอดทั้งนั้นเลยล่ะแล้วก็ถามว่าหนูเคยตัดต่อมาก่อนหรือเปล่าไม่เคยค่ะ
อา
หนูก็ใช้วิธีอย่างที่ครูหนุ่มบอกนี่แหละคือวิ่งอย่างเดียวแพนกล้องก็ใช้แพนแบบ
โอ้โฮ <chuckles>
dolly แบบวิ่งเลยนะครับ
ค่ะๆ
ใช้กล้องแทนสายตาเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราคือเราสอนสั้นๆสอนและปฏิบัติเลยเราไม่มาสอนทฤษฎีไอ้เส้นตรงจุดตัดเก้าช่องอะไรไม่ต้องเลยนะฮะเพราะเวลาเรามันมีน้อย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเอาตัวอย่างคลิปให้เขาดูเนี่ยมาผมมาจากรามวิชาสามสองที่อุบลนะมีก็ทำแบบนี้นะลูกนะ
อืม อืม
ถ้ายี่สิบสามเนี่ยที่ชาตการพิษณุโลกเขาทำแบบนี้นะเด็กก็จะดูปั๊บเขาก็เลียนแบบเลยครับ
ค่ะ
เลียนแบบมุมกล้องกันเลยนะฮะไม่ต้องมาทฤษฎีอะไรมากมายเด็กก็สนุกไงไม่ต้องมานั่งเรียนเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ทฤษฎีนะครับ
อืม ค่ะ
พอวันแรกเนี่ยภาพเด็กเนี่ยที่มองค่ายของกองทัพไทยเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วเฮ้ย
อืม
มันไม่มีขัดฉากนะมันไม่มีนั่งตัวตรงนะ
<chuckles> ค่ะ อืม
แต่มันมีถ่าย YouTube นะมันได้กินแตงโมไอ้ไอ้ครูทหารชุดนี้แปลกนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
คืนนั้นเราก็ใส่กตัญญูเลยนะครับผมก็ขึ้นเลยเล่นเกมไปสักพักหนึ่งผมก็เล่าเรื่องผมเองเล่าเรื่องคุณพ่อ
อืม อืม
แล้วก็ให้จุดเทียนกตัญญูก็ร้องไห้กันทั้งหอประชุม
อื ม
ณเย็นวันที่หนึ่งเนี่ยเราสามารถเปิดใจเด็กได้หมดแล้วครับ
อืม
เด็กลืมภาพของความเกรงระหว่างค่ายทหารเนี่ยที่เวลาทหารมาอบรมเนี่ยลืมหมดละนึกว่านี่คือค่ายนันทนาการนะแล้วเป็นค่ายสนุกนะพอวันที่สองเป็นพิธีเปิดครับเราก็ยังลุ้นๆอยู่นะครับเพราะมันจะต้องมีบูมนะครับบูมของเราเนี่ยบูมสั้นๆนะครับ
ค่ะ
เด็กก็จะบูมกันนะครับเด็กก็จะเตรียมพร้อมคือพี่เลี้ยงของผมเนี่ยที่ทำค่ายเยาวชนกองทัพไทยเนี่ยนะฮะต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าไม่ใช่ทหารนะทีมของครูหนุ่มเนี่ยจะเป็นน้องน้องมหาวิทยาลัยทั้งนั้นเลยครับคุณพิรยา
อ๋อ ค่ะ ๆ
น้องพวกนี้ก็คือเยาวชนกองทัพไทยเมื่อห้าหกปีที่แล้วที่ผมไปอบรมเขาก็เคยนั่งอยู่ในกลุ่มเด็กพวกนี้แหละ
อ๋อ กลับมาช่วยอืม ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาก็สอบเข้ามหิดลได้เข้ามสวได้เข้าเกษตรได้เข้าศิลปากรได้นะแล้วเขาก็อยู่ในค่ายเยาวชนมาตลอดจนกระทั่งวันนี้เขาจบไปละเขาก็กลับมาดูแลน้องๆฉะนั้นน้องๆที่นั่งอยู่ข้างในสามร้อยกว่าคนเนี่ยเวลาเขามีปัญหาเขาปวดท้องเขาเวียนหัวอะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยมาหาผมหรอกเพราะเขากลัวเขาเห็นเป็นทหารเขาก็จะไปหาพี่มหาลัยเนี่ย
อืม อืม
ฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างพี่มหาวิทยาลัยเนี่ยกับน้องในค่ายเนี่ยมันถึงแน่นแฟ้นมากนะวันสุดท้ายคุณพีรยา
ค่ะ
เด็กจะมากอดพวกพี่เลี้ยงเนี่ยร้องไห้
อื
นะครับ
ม
มากอดพี่เลี้ยงร้องไห้พี่ทำไมรีบกลับจังเลยหนูสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันเป็นภาพที่ประทับใจมากนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็บูมลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเขาจะบูมได้ไม่ได้นะครับเพราะว่าทางกรมกีฬาพลเรือนทหารเนี่ยก็มากระทำพิธีเปิดนะครับผู้ใหญ่ของทางกองทหารเนี่ยเราก็เลยให้เด็กลองซ้อมบูมเช้าวันนั้นปรากฏว่าได้นะครับฝึกวันเดียววันที่สองนี่บูมเลยนะครับ
อืม
กลุ่มเลยครับ
อืม
เด็กตบเท้ากันดังลั่นเลยเพราะใจเด็กมาแล้วไงครับ
ค่ะ
ใจเด็กเนี่ยอยู่กับค่ายแล้ว
อืมอินแล้วอืม
เด็กอยากรู้แล้วนะครับ
มีความอินแล้ว
ได้ครับอินแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ก็พอจบพิธีเปิดทีนี้ก็เล่นกันตลอดนะครับเล่นไปผสมบรรยายสองสามคลิปเอาเล่นต่อผสมบรรยายสองสามคลิปเล่นต่อคืนวันที่สองเนี่ยเรามีเกมอีกเกมนึงชื่อเกมจิ๊บจิ๊บนะครับเกมจิ๊บจิ๊บนี่ก็คือเด็กมีทั้งหมดสิบสองสีสีละยี่สิบห้าคนเราจะให้แต่ละสีเนี่ยเลือกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเช่นเป็นนกกลุ่มนี้ร้องอะไรร้องจิ๊บจิ๊บอ่ากลุ่มนี้เป็นหมูร้องอุดอุดกลุ่มนี้เป็นเสือร้องโฮกโฮกอ่าร้องอะไรต่างๆก็ตามนะครับมีทั้งร้องเป็นแมวน้ำอุ๋งอุ๋งอะไรก็แล้วแต่เด็กนะครับฉะนั้นยี่สิบห้าคนในแต่ละสีเนี่ยจะต้องร้องเฉพาะเสียงสัตว์ของตัวเองแล้วเราก็จะให้เด็กยืนขึ้นแล้วเอาผ้าพันคอเนี่ยปิดตาครับ
อืม อืม
ปิดตาแล้วสลับที่ทั้งหอประชุมใหญ่ๆเนี่ย เด็กจะต้องร้องเฉพาะเสียงสัตว์ของตัวเองเท่านั้น
อืม
จะมาพูดคือผมเคยไปค่ายนึงนะครับเด็กเนี่ยเขาไม่ยอมร้องเขาก็เดินมาแล้วเข้ามาชนผมเขาเอามือจับจับแล้วเขาก็บอกว่าเอ็งร้องสิเอ็งร้องสิอย่างเงี้ยผมบอกเลยเราต้องเป็นคนร้องเด็กก็ตกใจไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นครูนะครับ
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะบอกว่าต้องร้องนะร้องเสียงอย่างเดียวห้ามพูดอย่างอื่นพอเราปล่อยเขาเล่นครับคุณพิรยาเราจะได้ยินเสียงสัตว์ระงมเลยนะจิ๊บจิ๊บโฮงโฮงเอ็งเอ็งอะไรรู้เต็มหอประชุมเลยแต่จุดไคลแม็กซ์ของเกมนี้คือเมื่อเด็กเนี่ยมาเจอคนที่ร้องเสียงเหมือนกันครับเช่นจิ๊บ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 พอมาเจอเพื่อนเนี่ยตัวเองปิดตาไงครับ
ค่ะ
พอมาเจอเพื่อนจิ๊บจิ๊บเหมือนกันเนี่ยมันจะกระโดดนะ
อา
มันดีใจไงคนสามร้อยคนน่ะมาเจอเพื่อนที่ร้องเสียงเหมือนกันตรงนั้นเนี่ย
อืม มาเจอกันอืม ค่ะ
ใช่กระโดดกันใหญ่เลยนะคือผมมีกติกาว่าคุณต้องเจอเพื่อนเนี่ยที่ร้องเสียงเดียวกันเนี่ยให้ได้อย่างน้อยๆสิบห้าคนขึ้นไปถึงจะนั่งลงได้
อ๋อ ค่ะ
เด็กก็จะเดินกันไปทั้งหอประชุมนะตอนนี้อาจารย์โรงเรียนต้องมาช่วยเพราะเด็กบางคนก็จะเดินออกนอกประตูไปบ้าง
อือ ๆ ๆ
จะเดินไปชนโซฟาโปรเจคตงโปรเจคเตอร์นะเพราะเด็กปิดตาไงครับ
อืม
พอเด็กนั่งเสร็จตอนหลังมาปั๊บเนี่ยพอได้กลุ่มเสร็จเขาก็จะนั่งลง
ค่ะ
นั่งลงเราก็จะเริ่มเฉลยตอนที่เจอเพื่อนคนแรกที่ร้องเสียงเดียวกันเนี่ย รู้ไหมว่าเขาเป็นใครเด็กก็จะตอบไม่รู้เพราะเขาปิดตาไง
ค่ะอือฮึ ค่ะ
แล้วถามว่าดีใจไหม
อืม
โอ้ดีใจมากเลยครับดีใจมากเลยค่ะที่เจอคนร้องเสียงเดียวกันผมก็จะบอกทันทีว่านี่ไงเมื่อหนูจบออกไปหนูเป็นราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสองหนูไม่รู้หรอกว่าพี่เขารุ่นไหนแต่รู้ว่าเขาเป็นราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสองหนูดีใจเพราะหนูคือกลุ่มเดียวกันสถาบันเดียวกันเช่นเดียวกันลูกหนูเป็นคนไทยหนูออกไปต่างชาติต่างแดนหนูไปเจอคนที่พูดภาษาไทยหนูไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเพราะหนูติดตามเหมือนกับเนี่ยร้องเสียงสัตว์เนี่ยแต่หนูดีใจเพราะเราคือคนไทยเราก็ให้เด็กเปิดตาโอ้เด็กก็จะเฮกันใหญ่เห็นไหมฮะเนี่ยคือเกมที่เราจะสอดแทรกเราจะไม่มาสอนทฤษฎีว่าความสามัคคีเป็นยังไงขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม อืม
PowerPoint ไม่มีเราจะให้เด็กเล่นนะครับและในที่สุดวันสุดท้ายเนี่ยค่ายนี้จะประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ
อืม อืม
ต้องบอกว่าเด็กเนี่ยร้องไห้เกือบทั้งค่ายนะครับ
อืม
แล้วก็กอดเราอยากให้เรากลับไปอีกนี่ก็คือเรื่องราวของค่ายเยาวชนไทย ร่วมใจพัฒนาชาติเมื่อเมื่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืม
ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบสองจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเดี๋ยวปลายเดือนนี้เราจะไปที่ราชประชายี่สิบเจ็ดจังหวัดหนองคายก็คงจะมีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าให้ฟังกันต่อครับผมครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ แหม นับว่าเป็นเรื่องราวการปลูกฝังนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะ ว่าเมื่อน้องๆเนี่ยเขามีความอินแล้วเนี่ย ความอินความประทับใจเหล่านี้ค่ะ มันก็จะตาตรึงอยู่ในหัวใจของเขาอะนะคะ แล้วเมื่อเราสอดแทรก เอ่อ ข้อมูล หรือว่าสอดแทรกในสิ่งที่เราอยากจะปลูกฝังเขาเข้าไปเนี่ย จะทำให้มันง่ายต่อการที่น้องๆเนี่ยจะเปิดรับได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็หวังว่าจะมีค่ายเยาวชนดีๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับในส่วนของค่ายเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ พลตรีสันนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศที่ได้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะติดตามรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดี และทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง